ไปนะทุกคนวันนี้เขากะไปบุญนะไปบุ่นดานนี้ก,ไกัไปกระายคนเต็มได้เมืเท้าก็ไปเมืแดงโตง่า,งา,งามาลิมวอ้นี้นะตากระเป๋าเงินกะน <c oughs> ดิแดมีมีเงนินปปอ โอ้ยแป้งก okay. ็ไปโอ้ยแป้งโคกเอาโคกไปอไปตามซาซาพอินไปกับพอดีเตรีมรดเลย ไปแฟนมาละก็ไปละไปบุญดาไปขิงงได้ขิงง่เมาโลกเนั่นเราคอยคือเดี๋ยวเมากินชะห่อนนี้ือยาก่อนพี่ฟูดด้งอืมอกันจะปาบุดาเยนะอี บานาเลาเขาก็มาหอหอูบานาเลานี่เขาจมที่ฟุ่นบาเ เขาจมเขาเอินฮือพุดนะกูหมด คือเออเีอืรถหลัน่นไหลเท่ากับไหลไปนอกหลไปวันนี้ละเนาะรถน่ตกลงมีมาด้มดหาดทางดำแล้วนะบันี้ ยาอย,ยาคีฟูล้ะบัดีอยาขีฟูนยากระท้อนเลย <laughs> หนาเฮ่อ น้ำกเอาเากามาซื้อน้ำนะบ้านนี้ซื้อน้ำ โอ้แตมมไปนี่กินเลยได้นี่แล้วนี่แล้วออนหอมมลินนะนะ เอ็ด่ปนะทางหน้าไนดะ้เห็ดนป ฮะไอ้แป้งาโดล้านเลยทางเขาบานหนเอย่าพี่ตุก็ลอยมาไงมึงด้านเลยเยืน้วยเป็นเรื่อง่ม่เได้ลงมาเี่ มีเห็นดทางมีเห็ุโนดทางบนนี่นะนตลาดนาเยคุณจะเห็นโนดทางดีดีกันีเซ็ดพิลโม่เนี่นะมีจก เราขายเค้กมาวันนี้ก็ขอขายเคิงอนี่แหละซื้อเคิงไปอันนี้นมาพาะพร้าวโซนลา้อ่าไหวก็มีมีหวายมีมะพร้าวมีอันเม่นดิข้างๆนั่นเนาะมีไก่ด้ <c oughs> <c oughs> เขาครับว่าย่คือสิแมททุกคู้ครับระหยัดเมามาเบก เกาะเาี่อันนี้ได้มันช่วงยาวมีแนวะอยังไปกันรนันด้ยงได้โมลงใส่เขาน่ะลงบรถเขาน่ะเาน่ไม่้ลงเลย่รถนี้มันอโดยออืม เนาะวันี้ยังกระเตะกระตยานนี่ไขเขจลุกยางเขากไปบุดานแคเดียวนี่ย ในหอดูดักฉม o g ม e เ้ยแปลงนี AU ่นะมาเนาเป็นาอง g อันทีรถันี่รถไทยจชมเนาออเนี่ยออกสบ้านเออบ้นไปอ นางลังนะจิตใจเมาคิพุนอะีรหรอนตามืนไ้ได้คนดอดไปเลยนะดอดหมดละอไโอ้เจ้าไรขนาล้คิพุนนนะ ขบเอทอยลงก่อนแปดตัวี่เุ่าเขาบ๊ออยลงอันนั้งก่อนะ ลอยถัง้ปเรื่อลงกานลงก้านอ่ะลงก่อน่ออลงกนเฮ้ยน่

มิดหลดดีนะมิดโหลดลดมันสูงต um ีนแม่นะนะ làm mà nè quay mới đây là Yeah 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 đi pin Hỏi มืหรือแลนคืนนหอดแล้วเนะบ้าคนลายติมกุ๊กดาหอดบ่อเหมยไปโดนไงเนาะหน้ารถหน้าบุกาลคันนึ่งบุณนะคคนลาย ก่เลยหนาวเพราะว่ามันอุ่นอยู่แล้วมันก็ซื้อเสียบอยู่นั่น้องครับเราก็มาหอดแล้วนะคนกับวิลายไปเลยปีนี้นะนี่น้อยคนน้องอุ่นขึ้นอุ่นคลองลงจ้างไปยินพยายามมันแตก ไม่เมาบ้างมาซื้อเขาปิ้งเอาเลยปิ้งปลาบ้าปิ้งก็อยากกินก้อนแล้วเนาะแล้วยังเล็นน้ำลังบ้างนี่โอนกูได้ไม่ถูกนี่ดูเขาเยอะไม่ถูกว่าไม่ถูกใครนะก้อนนี้เนี่ยโบได้เยอะอยู่นี่ง่ายโบได้น้อยหนึ่งง่าย เดวเนี่ยยังกอะไรลูกรักอ่านแม่ลาบนะแกไม่ยุ่เข่ายุ่ข่าเปิดกันจิ้มตามุ้มจิ้มเยอะแล้วปลาก่อนได้อะ่าเ้มาล้างกินว่าน้องดดยลงมากเลปลาด้วแล้กันนี้มันจะขุ่นนะเออนี่ลาบนี่นะเอาิลาบมาลาบลาบย่างปลาข้าวมันน้านเปลาเต้อยแบงเด้มาดู

เฮ้ขอตัดอ่ะหอบไปหาเลาะเลาะก้อนน้ำบอลเอาไปหาเลาะบันเบิงอันแถวบุญนี่ว่ามันมีเพิ่มเลยแน่เยอะเตืนเด็กน้อยปไปอนไปเลาะนะซับไปุ้งเฮ้ เอิญไ่จักเลยยังมีจักเหากับหาเบิรงกก็เลาะหนาวเด้อมหัวตา Nào, ừ. nhớ đến cũng <laughs> <phải> đi vào cúng cày đấy. đồng nông